สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ทักทายคุณผู้ชมด้วยนะคะ พี่ดาวบรรเลงเลยค่ะ
ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ชื่อดาวนะคะ ก็ปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือจะเป็นคนที่ถ้าดูผิวเผินนะคะ จะมองไม่เห็นกระเลย เพราะว่าจะเป็นกระเหมือนคอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้ค่ะทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลา
แสดงว่าผลมันเกิดจากการที่เราใช้คอม
วันหนึ่งประมาณ ใช่ด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ตอนสมัยปริญญาตรีอะค่ะเคยใช้ครีมหน้าขาว
แสงสีฟ้า ค่ะ แอบเหมือนคนแรกเลยเมื่อกี้ใช้ครีมแบบว่าผิดวิธีผิด product
คือเหมือนตอนนั้นเป็นครีมมะละกอหรืออะไรสักอย่างหนึ่งใช้
ครีมมะละกอ
เราใช้รู้สึกว่าหน้ามันขาวเป็นตลับชมพูฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะค่ะ น่าจะมีสารต้องห้ามอยู่ค่ะ
ใช่ใช่นะคะก็เหมือนช่วงนั้นมาแต่ก็คือแล้วก็เราทำงานกับคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
จะมีกระทั่วหน้าแต่เป็นแบบกระบางๆนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่าไม่อยากจะไปแบบเขาเรียกว่าอะไรไม่อยากจะไปหาคลินิกเพราะว่าถ้าเราไม่ได้แบบถ้าเราไม่ได้ล้างหน้าโชว์คนอื่นอ่ะมันก็จะมองไม่เห็นนะคะก็เลยแบบเออจะไม่ไปคลินิกทีเนี้ยก็จนกระทั่งมาเจอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
RayViear
เสียงเข้าปะ มีคนบอกว่าเสียงพี่เปิ้ลหายเสียงเข้าไหมคะ เสียงพี่เปิ้ลเข้าปะเข้าใช่โอเคต่อเลย
ค่ะจนกระทั่งได้มาเจอ RayViear นะคะก็ช่วงแรกเนี่ยใช้ในแพน
ค่ะ ในครีมก่อนค่ะ
ใช่แล้วทีนี้ Perfect ออกมาปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะช่วยได้จริงเหรอ
ค่ะ
นะคะมันจะช่วยได้จริงเหรอนะคะก็เออนี่แหละเราไม่ได้ไปคลินิกใช่ไหมเราจะใช้ตัวนี้แหละเพื่อพิสูจตัวเองดูว่ามันจะทำได้จริงหรือเปล่านะคะก็คือเหมือนกับเอออยากลองเหมือนกันว่าเออ
ค่ะ ค่ะ ท้าทายฉันอยากรู้ว่าเอ๊ะที่เขาว่ากันดีเนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ท้าทาย ใช่เพราะว่าตอนแรกก็เริ่มรู้สึกว่าแพงแพงรู้สึกว่าเอ้ย1,400เกือบเกือบ1,500เลยนะเออแบบเป็นแล้วไม่ใช่ครีมเคาน์เตอร์เริ่มรู้สึกว่ามันแพงแต่จะใช้ตัวนี้แหละลองพิสูจน์ดูว่ามันจะจริงหรือเปล่านะคะซึ่งพอใช้ไปเรื่อยๆค่ะคือเห็นผลชัดมากว่าหน้าคือใช้ช่วงแรกอะหน้ามันใสขึ้นกระชัดขึ้น
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ อ่า
เพราะว่าคือเหมือนกับพื้นผิวเราหน้าใสใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วแบบกระชัดขึ้นแล้วก็เราเริ่มว่าเฮ้ยทำไม
ทำไมกระชัดขึ้น
กระ ชัดขึ้น
จริงๆกระไม่ได้ชัดขึ้นแต่หน้าเราขาวขึ้น <laughs> หน้าเราส่วนอื่นขาวขึ้นจนบางคนเนี่ยเขาเลยบอกว่าเพราะฉะนั้นคือให้เราอะไปทาตรงจุดที่มันเป็นกระเป็นฝ้าก่อนให้มันจางก่อนเพราะบางคนตกใจไงเอ้ยทำไมยิ่งใช้ไปแล้วทำไมฝ้าชัดฝ้าไม่ได้ชัดค่ะฝ้าคุณเหมือนเดิมแต่บริเวณรอบดวงใบหน้าของคุณเนี่ยมันขาวขึ้นค่ะ
ใช่ใช่ใช่ อืม ค่ะ ใช่แล้วก็ดาวก็เลยถามเอิญที่เป็นแม่ทีมเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะว่าเฮ้ยพอใช้ไปแล้วน่ะเฮ้ยฉันรู้สึกว่าเหมือนกระมันชัดขึ้นก็เลยพอได้ศึกษาปุ๊บปรากฏว่ากระไม่ได้ชัดขึ้นแต่ว่าหน้าเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะอืม
bright ขึ้น
อ่า
หน้าเราสว่างมากยิ่งขึ้นเพราะปกติเราเป็นคนที่ไม่ได้หน้าขาวหรือไม่ได้หน้า bright ไม่ได้ดูออร่าพวกเนี้ยค่ะ
อืมค่ะ อืม
ก็คือจะเป็นแห้งๆไปแล้วก็ใช้รองพื้นกลบ
ค่ะ
ก็คือปกติต้องใช้รองพื้นนะคะจนกระทั่งมาเจอ
อืม ค่ะ
RayViear นะคะแล้วก็ใช้สูตร advance ด้วย
Advanced ค่ะ
ก็คือพอสอบถามจากเหล่า partner ค่ะว่าเอ้ยลองใช้สูตรแบบ
ค่ะ
advance ดูสิเพราะว่า
อืม
ตัว advance เนี่ยจะทำให้หน้าเราดูชุ่มชื้นด้วยนะก็เลยใช้
ค่ะ
advance เช้าเย็นนะคะแล้วก็
อืม
ตอนแรกๆเนี่ยใช้แค่หนึ่งปั๊มเพราะรู้สึกว่ามันเปลือง
อืม เปลือง
เปลืองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอแบบเฮ้ยพอเราเริ่มใช้เราเห็นผลปุ๊บว่าเอ้ยหน้ามันสว่างขึ้นนะมันแต่งหน้าแล้วแบบดีขึ้นผิวชัดเจนนะคะแล้วก็ทุกๆคนก็บอกเฮ้ยพี่ใช้2ปั๊ม3ปั๊มเฮ้ยเราก็กลัวว่าเราจะหน้าไม่ใสเหมือนคนอื่นเราก็เลยเอาไป3 ปั๊มบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาด้วยเออ แต่คือไม่กลัวเปลืองแล้วแต่กลัวสวยไม่ทันเพื่อนอ่าค่ะ
ไม่กลัวเปลืองแล้วใช่ใช่เพราะว่า พอเรามาเป็น partner ปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เปลืองนะเพราะว่า
ค่ะ
เราแบบมันใช้แล้วมันเห็นกับเราอะแล้วมันก็เราได้อะมันก็เลยไม่เปลืองอะ
ค่ะ คือถ้าเรายิ่งใช้เยอะอะหมายความว่าเราก็ยิ่งเห็นผลเยอะ
ใช
เราก็อยากจะรู้สึกว่าให้ผิวให้มัน
่
bright ที่สุดสวยที่สุดออร่าที่สุดนะคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ก็แบบปั๊มกันเลยค่ะสามปั๊มค่ะ
ปั๊มใช่แล้วก็พอเนี่ยพอก็ mindset ก็เปลี่ยนเรื่องของตัวเองมากยิ่งขึ้นแบบเอ้ยอะไรที่ทำให้ตัวเองดูดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นสวยขึ้นทำไปเถอะ
ค่ะ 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 ถูกต้อง
เออเพราะฉะนั้นพอแบบพอเรามาอยู่ในวงการแบบ beauty อย่างเงี้ย mindset เรื่องตัวเองเปลี่ยนเลยจากที่เมื่อก่อนเป็นคนที่ตระหนี่เรื่องของตัวเองว่าเออไม่เป็นไรหรอกนิดนิดหน่อยๆพออะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนนี้พอเริ่มลงทุนกับตัวเองได้เนี่ยแบบเปลี่ยน
อื ม ค่ะอืม เพราะว่าการที่เราลงทุนกับตัวเองเนี่ยมันก็จะมีผลลัพธ์ดีๆเข้ามาอีก
ใช่
และตอนนี้มองว่า1,480แพงไหมคะ
ไม่แพงเลย <laughs> คือแบบว่าเอาเข้าจริงเพราะเมื่อก่อนอ่ะคือเคยใช้ครีม
<laughs> ค่ะ
counter brand ถูกไหมคะมันแบบ1,800พันอะไรพวกเนี้ยแต่มันก็ไม่เห็นผลไงพอมันไม่เห็นผลน่ะแล้วคือเรายังไม่ได้ลองใช้RayViearตั้งแต่แรกพอแบบพอมันเป็น
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
product ใหม่แล้วเรายังไม่ได้ลองเราก็เลยเหมือนประเมินค่าไปก่อนว่าแพง
ค่ะ ค่ะใช่
แต่จริงๆพอได้ลองพอได้แบบ
คือบางครั้งอะที่เราคิดว่ามันแพงเพราะว่าเรายังไม่รู้ผลลัพธ์
ใช่
เรายังไม่รู้ว่ามันดีจริงหรือเปล่าแต่เมื่อคุณใช้ไปแล้วคุณเห็นผลลัพธ์แล้วมันดีจริงๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าตัวเนี้ยโคตรถูกเลย
ใช่ ถูกถูกคุ้มคือ
ถูกมากคุ้มมากเออ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าเนี่ยคือต้องบอกว่าคือดาวเนี่ยเป็นรุ่นแรกๆถูกไหมคะที่เหมือนลอง
ค่ะ
product ถูกไหม
ค่ะ
คือทีเนี้ยคือเรา prove มาแล้วทุกอย่างเรา prove มาแล้วคือทุกคนมีผลลัพธ์หมดเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ใครที่แบบมีปัญหาลังเลใจเรื่องฝ้าคือเรา
อืม
prove มาให้คุณหมดแล้วอะคุณเปิดใจเถอะ
คือมันเหมือนกับว่า partner RayViear คือหนูทดลอง
ใช่
<laughs> คือหนูทดลองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกว่ากลุ่ม partner พวกเราทุกคนเนี่ยคือบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมคุณเปิ้ลเอา partner มานั่งรีวิวเพราะว่า partner คือกลุ่มคนใช้สินค้าจริงเขาไม่ใช่มาจากแม่ค้าแล้วเดินเข้ามาขาย RayViear แต่เขาเกิดจากตัวเขาเองคือลูกค้าใช้ผลลัพธ์ใช้ผลลัพธ์ใช้ product จนเห็นผลเมื่อเห็นผลแล้วเขาเลยก้าวเข้ามาเป็น partner
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นที่เริ่มใช้ RayViear ก็ยังไม่ได้เป็น partner ไหมพี่ดาว
ยังค่ะ
ค่ะ
ก็คือใช้ไปประมาณสัก2ชุดถึงจะเข้ามาเป็น
ค่ะ
partner เพราะว่า
เพราะอะไรถึงเข้ามาเพราะว่ามันดีขึ้น
มันดีขึ้นแล้วก็
หรือว่าอยากใช้ครีมถูกลง
จริงๆตั้งเป้าว่าอยากใช้ครีมถูกลงด้วยส่วนหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
<laughs> ก็คืออยากใช้ครีมถูกลงส่วนหนึ่งแล้วก็จริงๆตั้งเป้าว่าถ้าใช้ดีเนี่ยอยากจะทำธุรกิจเหมือนกันคือมองหาว่าเฮ้ยเราต้องอายุมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยเราควรจะทำอะไรดีก็ตอนนั้นน่ะช่วงนั้นออนไลน์ก็เข้ามาก็มีคุยกับเอิญนะเฮ้ยเอิญเดี๋ยวเราจะทำสบู่กันไหมทำโน่น
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
คือมีโปรเจกต์เยอะแยะมากมายในฝันแต่คือไม่ได้ลงมือทำไงแต่พอสุดท้ายเนี่ยพอเอิญเริ่มปุ๊บอ่ะเราก็คือเราเป็นเพื่อนสนิทกันก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะพอเริ่มปุ๊บเราก็เริ่มเออนี่แหละนี่แหละมันจะเป็นทางที่เราจะแบบ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เรานี่แหละจะได้มีอีกหนึ่งอาชีพทำออนไลน์นะเราไม่ต้องเป็นเจ้าของแบรนด์ก็ได้แต่เนี้ยมันมีคนแบบมีเจ้าของแบรนด์ผลิตอยู่แล้วเราก็แค่เป็นคนส่งต่อมันก็แบบดูง่ายขึ้น
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าเราได้เริ่มคือบอกได้เลยนะว่าถ้าไม่มีRayViearก็ไม่ได้เริ่มทำธุรกิจหรอกก็แค่มโนฝันไปวันๆจริงๆ
อืม อืมแต่มันก็ดีตรงที่ว่าพี่ดาวได้ลองใช้สินค้าด้วย
ใช่ค่ะ
พอลองใช้แล้วเห็นผลเกิดผลลัพธ์ก็เลยจับผลลัพธ์อันเนี้ยมาทำธุรกิจ
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีดีมากๆแล้วเขาก็อยู่ในสายของการ healthy ด้วยนะคะออกกำลังกายทุกคนก็ติดตามเขาได้นะคะเพราะว่าเขาจะมีเทคนิคการดูแลผิวเทคนิคการออกกำลังกายเทคนิคการทานอาหาร
อ่า เทคนิคการกิน ใช่ใช่
ซึ่งดิฉันเห็นแล้วโอ้ยเครียดมาก <laughs>
อืมอ่า
เอาพี่ดาวฝากอะไรต่อไหมคะค่ะ
ก็ ฝากนะคะว่าสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องกระเรื่องฝ้าหรือว่าใบหน้าแบบคืออย่างตัวเราเองเนาะมีกระบางๆบนใบหน้าแล้วก็หน้าไม่เคยขาวคือพูดง่ายๆคือเป็นคนผิวสีแทนเนาะหน้าไม่เคยใสอ่ะไม่แบบออร่าทุกครั้งที่แต่งหน้าต้องใช้รองพื้นแล้วพอใช้รองพื้นเนี่ยก็แบบก็จะเป็นแบบเม็ดๆตรงจมูกตรงรูขุมขนอะไรพวกนี้ซึ่งแบบมันก็ไม่ได้สวยงามเนาะวันนี้เนี่ยมาเปิดใจดูนะคะด้วยตัวRayViear
ค่ะ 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 อืม ค่ะ ค่ะ อืม
Perfect Ampoules นะคะรับรองว่าเป็นอีกหนึ่ง product ที่ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบปลื้มมากนะคะเพราะว่าส่วนเขาเรียกว่าสารสกัดแบบเต็มเต็มแบบเปี่ยมจริงๆแล้วก็เราชาวRayViearเนี่ยพิสูจน์มาให้ทุกๆคนแล้วนะคะก็รับรองได้เลยว่าเห็นผลแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยพี่ดาวนะคะที่เพิ่งเคยเจอกันแรกๆนะคะเขาเป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วออกกำลังกายแบบหนักหน่วงมาก
อือหือ
ซึ่งคนที่ออกกำลังกายเยอะๆเนี่ยคุณต้องเข้าใจว่าไขมันมันจะค่อยๆมันจะไม่มี
มันหายไปใช
มันหาย่แล้วก็ทำให้ผิวหน้าจะค่อนข้างแห้ง
แห้งซูบ
มีร่องซูบซึ่งตอนที่เพิ่งเจอพี่ดาวครั้งแรกๆเลยเนี่ยหน้าเขาจะค่อนข้างแบบแห้ง
ใช่ใช่ค่ะ หน้าแห้งใช่
ซูบแล้วก็มีร่องแต่วันนี้คือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
คือวันนี้เขากลายเป็นแบบพี่ดาวแบบเหมือนพี่ดาว new normal <laughs> พี่ดาวพี่ดาวคนใหม่จริงๆนะคะเพราะว่าเขาดูแบบหน้าดูสุขภาพดีแต่ผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการที่เขาใช้ครีมต่อเนื่อง
<laughs> จริงจริงจริง จริงค่ะจริงค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วใช้ product RayViear ทุกตัว2 ปีได้ไหมคะ
ใช่ใช่สองคน2 ปีกว่าแล้วค่ะจะ 3 ปีแล้วค่ะ
2 ปีโอ้3 ปี
เพราะว่าคือเริ่มต้นเนี่ยในการออกกำลังกายเราเนี่ยคือมีปัญหาเรื่องหน้าแหละเพราะว่าสู้ชั้นคือเนื่องจากไขมันเราเนาะมันอยู่ชั้นในสุดแล้วเนี่ยตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่แบบทำให้หน้าเราชุ่มชื้นโน่นนี่นั่นใช่ไหมคะก็แบบอยากจะไปทำโบท็อกอยากจะไปแบบ
ค่ะ ค่ะ ไขมันออกไปใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ฉีดฟิลเลอร์แล้วก็อยากจะไปดึงอะไรนะร้อยไหมเออเพราะว่ามันร่องมันเริ่มคล้อยมาแต่พอเจอRayViearปุ๊บเนี่ยหยุด
ค่ะดึงหน้าอร่อยไหมค่ะ จบเลยไม่ต้องเปลืองตังค์มากด้วย
เพราะว่า ใช่แล้วก็คิดว่าเราอยู่ในสายออกกำลังกายไปทำอย่างนั้นนะมันอยู่ได้ไม่นานก็เลยจะใช้RayViearนี่แหละเป็นเครื่องทดสอบ
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วมันก็เห็นผลจริง
จริงเพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่ว่าเรื่องกระหายฝ้าหายนะคะแต่เป็นเรื่องของร่องแก้มต่างๆที่มันตื้นขึ้นด้วยซึ่งตัวร่องแก้มความชุ่มชื้นพวกนี้คือเขาใช้2ตัวคู่กันนะคือ Perfect Ample กับ
ๆใช่ใช่ อืม
Plant Placenta Cream คู่กันซึ่งตัว Plant เนี่ยก็จะช่วยเรื่องความชุ่มชื้นแล้วก็เติมพวกน้ำให้ผิวคุณสุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็พี่ดาวคือผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากนะคะเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยคือเรารู้ไงเพราะสามีเราก็ออกเช่นเดียวกันแล้วก็หน้าเขาจะตอบเขาจะมี่ร่องพี่ตั้มก็เหมือนพี่ดาวทาทุกตัวของRayViearเช้าเย็นแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยดื่มคอลลาเจนเข้าไปอีก
อือหือ ค่ะ ใช่ ใช ใช่ โอ้โห
หน้าฟูมากเลยค่ะคุณขาอ๋อ
โอ้ยแต่จริงคอลลาเจนดี ดีมากจริงๆนะคะใช
หน้าฟูมากหน้าฟูมากคือของ
่
RayViear เนี่ยไม่ได้บอกว่าเราไม่ได้มีแค่ product ทาอย่างเดียว
อืม
เรามีของกินด้วยคือเราฟื้นฟูทั้งภายนอกและภายในเมื่อคุณใช้ทุกตัวทุกตัวเนี่ยโอ้โหคุณขาสวยค่ะ
อืม ใช่ จริงค่ะจริง
ออร่ามาแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเปิ้ลก็เคยเจอพี่ดาวตั้งแต่แรกๆเลยที่เริ่มทำ RayViear คือตอนนั้นนะที่เรามองเห็นเขาคือผิวเขาแห้งมากคุณผิวแห้งแล้วก็มีพวกร่องอ่ะคือร่องนี่จะชัดมาก
ออร่า น่า ใช่ ร่องน้ำหมาก
ใช่น้ำหมากชัดมากคือรู้เลยว่านี่คือออกกำลังกายเยอะแล้วก็คือแบบเหมือนไขมันเราโดนออกไปหมดแล้วนะคะเพราะร่างกายไม่มีไขมัน
ชัดมาก <laughs> ออกไปใช่มันสลายไปอะค่ะ ทั้งน้ำทั้งไขมันคือออกไปหมดคือร่างกายน้ำกับไขมัน
อันนี้ไขมันเยอะมากในหน้ากลมเนี่ยไขมันเยอะมาก <laughs> เนาะ
<laughs> นะคะ
พี่ดาวจะฝากอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะก็ฝากนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะคะ
ค่ะ
ก็เข้ามาติดต่อเราได้นะคะก็คือจริงๆถ้ามองผลลัพธ์ดาวเนี่ยถ้ามอง before อาจจะยังไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้มีปัญหาเยอะนะคะแต่จริงๆเนี่ยปัญหาผิวหน้าของผู้หญิงเราทุกคนนะคะไม่ว่าเยอะหรือน้อยของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะบางคนเป็นน้อยเนี่ยก็ถือว่าเยอะสำหรับความรู้สึกในบางคนนะคะ
ค่ะ สำหรับเขาค่ะอืม
ก็ฝากติดตามดาวด้วยนะคะดาว RayViear นะคะที่ Facebook นะคะแล้วก็ใครสนใจไลฟ์สไตล์ในเรื่องของ Healthy ก็เข้ามาติดตามกันได้สนใจผลิตภัณฑ์ RayViear อยากจะเข้ามาเป็น partner ร่วมทีมกับดาวก็เข้ามาติดตามเข้ามาทักทายเราได้นะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ดาวด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ